วันนี้จะพาทุกคนมาเช็คถังพ่นยานะครับ อาการของมันคือมันชาร์จไม่เข้านะครับ เรามาดูขั้วพวกนี้นะครับ ว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่านะครับ แถวเนี้ยเนี่ยสายไฟมันหลุดไหม มันขาดไหมนะครับ ปัญหาของตัวนี้คือขั้วของสายดำนี้นะครับ ตรงนี้พอดีผมบักกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เมื่อกี้มันขาดไปนะครับ ก็เลยทำให้ที่ชาร์จตรงนี้นะครับ มันชาร์จไม่เข้านะครับ ผมเช็คแบตก่อนหน้านี้ผมเช็คเหลือแค่ ศูนย์จุดสอง เองนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ลองชาร์จไฟต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็มาวัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราลองมาวัดอีกรอบหนึ่งนะ นี่มันขึ้นมาเป็น แปดจุดหนึ่งห้า แล้วนะครับ ก็แสดงว่ามันชาร์จเข้าแล้วนะครับ มอเตอร์ทำงานก็คือแสดงว่ามอเตอร์ยังดีอยู่นะ แต่ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยไฟไม่ติดก็คือเกี่ยวกับแบต